ในใจกลางเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ประเทศกัมพูชากำลังเผชิญหน้ากับพายุแห่งความไม่สงบทางการเมือง ที่ก่อตัวขึ้นจากรากฐานทางประวัติศาสตร์ที่ซับซ้อน ปัญหาเศรษฐกิจที่รุมเร้า และการจำกัดเสรีภาพที่เข้มงวด แม้ว่าการประท้วงในกรุงพนมเปญจะมีการประสานงานอย่างกว้างขวาง แต่แรงจูงใจที่แท้จริง และข้อเรียกร้องที่ชัดเจนยังคงเป็นปริศนาทำให้เกิดคำถามสำคัญเกี่ยวกับอนาคตของประเทศนี้ รายงานฉบับนี้จะพาคุณเจาะลึกถึงสาเหตุเบื้องหลังความวุ่นวายในกัมพูชา การตอบสนองของรัฐบาล และผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อภูมิภาค
เสียงกระซิบแห่งความไม่พอใจในดินแดนแห่งอังกอร์ กัมพูชา ดินแดนแห่งอารยธรรมโบราณ และประวัติศาสตร์อันยาวนานกำลังเผชิญกับช่วงเวลาที่เต็มไปด้วยความไม่แน่นอนทางการเมือง เบื้องหลังภาพลักษณ์ของประเทศที่กำลังพัฒนาอย่างรวดเร็ว ภายใต้อิทธิพลของมหาอำนาจอย่างจีน กลับมีเสียงกระซิบแห่งความไม่พอใจที่ดังขึ้นเรื่อยๆ จากประชาชนที่เรียกร้องการเปลี่ยนแปลง การประท้วงที่เกิดขึ้นในกรุงพนมเปญแม้จะยังไม่มีข้อเรียกร้องที่ชัดเจน แต่ก็เป็นสัญญาณบ่งชี้ถึงความตึงเครียดที่กำลังก่อตัวขึ้น ภายในประเทศที่ถูกปกครองด้วยระบอบอำนาจนิยมมาอย่างยาวนาน อะไรคือแรงขับเคลื่อนที่อยู่เบื้องหลังความไม่สงบเหล่านี้ แล้วกัมพูชาจะก้าวเดินไปในทิศทางใดในอนาคตอันใกล้ ปัจจัยขับเคลื่อนความไม่สงบ และการตอบสนองของรัฐบาล ความไม่สงบทางการเมืองในกัมพูชาไม่ได้เกิดขึ้นอย่างโดดเดี่ยว แต่เป็นผลพวงจากปัจจัยหลายประการที่เกี่ยวพันกันอย่างซับซ้อน 1. ประวัติศาสตร์การเมืองและอำนาจนิยมที่ฝังรากลึก กัมพูชามีประวัติศาสตร์การปกครองแบบอำนาจนิยมมาอย่างยาวนาน โดยพรรคประชาชนกัมพูชา และอดีตนายกรัฐมนตรีฮุนเซน มีอำนาจเหนือการเมืองมานานกว่า 3 ทศวรรษ แม้ว่าฮุนเซนจะก้าวลงจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีในปีพ.ศ. 2566 และส่งมอบอำนาจให้ฮุนมาเน็ต บุตรชาย แต่เขายังคงเป็นบุคคลที่มีอิทธิพลมากที่สุดในประเทศ การถ่ายโอนอำนาจนี้ถูกมองว่าเป็นการสืบทอดอำนาจที่ไม่ประชาธิปไตย รัฐบาลที่นำโดยพรรคประชาชนกัมพูชา ยังคงใช้มาตรการปราบปรามอย่างเข้มงวดต่อฝ่ายค้าน สื่ออิสระ และนักเคลื่อนไหว มีการจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก การรวมกลุ่ม และการชุมนุมอย่างสันติ การเลือกตั้งที่ผ่านมาถูกวิพากษ์วิจารณ์ว่ามีข้อบกพร่อง และมีการจับกุมนักการเมืองฝ่ายค้าน และนักเคลื่อนไหวในข้อหาที่ถูกมองว่า มีแรงจูงใจทางการเมือง รวมถึงการปฏิเสธการให้ประกันตัว และการข่มขู่จะเพิกถอนสัญชาติของกลุ่มผู้เห็นต่าง 2. ปัญหาทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อประชาชน ปัญหาทางเศรษฐกิจเป็นอีกหนึ่งปัจจัยสำคัญที่ทำให้ประชาชนไม่พอใจ แม้ว่าเศรษฐกิจกัมพูชาจะคาดการณ์ว่าจะเติบโต 6.0% ในปีพ.ศ.
2567 แต่ก็มีแนวโน้มที่จะชะลอตัวลงในปีพ.ศ. 2568 และ 2569 โดยได้รับผลกระทบจากหลายปัจจัย ต้นทุนการครองชีพและว่างงาน อัตราเงินเฟ้อยังคงไม่แน่นอน โดยคาดว่าจะเพิ่มขึ้นเป็น 2.5% ในปีพ.ศ. 2565 ซึ่งส่งผลกระทบโดยตรงต่อต้นทุนการครองชีพของประชาชน ผลกระทบจากภาษีสหรัฐ การคุกคามของภาษีตอบโต้จากสหรัฐ ซึ่งเป็นตลาดส่งออกที่ใหญ่ที่สุดของกัมพูชา อาจทำให้การเติบโตทางเศรษฐกิจชะลอตัวลงอย่างมีนัยสำคัญ ปัญหาหนี้สาธารณะและภาคอสังหาริมทรัพย์ หนี้สาธารณะของกัมพูชาต่อจีนเกิน 5.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ และหนี้สาธารณะรวมที่ 12.18 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ ณ เดือนมีนาคม พ.ศ. 2568 นอกจากนี้ ภาคอสังหาริมทรัพย์ยังคงอ่อนแอ และหนี้เสีย หรือ NPL ในภาคธนาคารกำลังเพิ่มขึ้น ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อเสถียรภาพทางการเงิน อาชญากรรมข้ามชาติ การแพร่กระจายของปฏิบัติการหลอกลวงผ่านคอลเซ็นเตอร์ และอาชญากรรมข้ามชาติที่ดำเนินการโดยจีนในกัมพูชา ก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลพยายามเบี่ยงเบนความสนใจ 3. การตอบสนองของรัฐบาลและการจัดการสถานการณ์ รัฐบาลกัมพูชามีการตอบสนองต่อความไม่สงบและการประท้วง ในลักษณะที่ล่าช้าและคลุมเครือในบางครั้ง แต่โดยรวมแล้วเน้นการควบคุมและปราบปราม การปราบปรามผู้เห็นต่าง รัฐบาลยังคงใช้มาตรการปราบปรามอย่างเข้มงวดต่อผู้ที่วิพากษ์วิจารณ์ รวมถึงการจับกุมนักเคลื่อนไหวและนักการเมืองฝ่ายค้าน และการข่มขู่จะเพิกถอนสัญชาติของกลุ่มผู้เห็นต่าง การควบคุมข้อมูล รัฐบาลพยายามควบคุมเรื่องเล่า และตอบโต้สิ่งที่เรียกว่า ข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูล และการให้ข้อมูลบิดเบือนจากต่างชาติ การใช้ประโยชน์จากความขัดแย้งชายแดน อดีตนายกรัฐมนตรีฮุน เซน ได้ใช้ความขัดแย้งชายแดนไทยกัมพูชาอย่างแข็งขัน เพื่อเสริมสร้างความน่าเชื่อถือในฐานะผู้รักประเทศ และเบี่ยงเบนความสนใจจากปัญหาภายใน การกระทำนี้ยังรวมถึงการปล่อยคลิปเสียงสนทนาทางโทรศัพท์ที่สร้างความเสียหายทางการเมืองกับนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรของไทย การเน้นการพัฒนาเศรษฐกิจ รัฐบาลกัมพูชามุ่งมั่นที่จะบรรลุสถานะประเทศรายได้กลางระดับสูง ภายในปีพ.ศ. 2570 และประเทศรายได้สูงภายในปีพ.ศ. 2590 โดยมองว่าการพัฒนาเศรษฐกิจ เป็นเครื่องมือสำคัญในการรักษาความชอบธรรมและการสนับสนุนจากประชาชน
4. อิทธิพลจากภายนอก การช่วงชิงระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกา กัมพูชาเป็นจุดสำคัญในการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์ ระหว่างจีนและสหรัฐอเมริกา อิทธิพลของจีน จีนเป็นคู่ค้า นักลงทุน และผู้ให้กู้รายใหญ่ที่สุดของกัมพูชา การพึ่งพาทางเศรษฐกิจนี้ทำให้จีนมีอิทธิพลอย่างมากต่อทางเลือกนโยบายของกัมพูชา โครงการโครงสร้างพื้นฐาน โครงการ Belt and Road Initiative หรือ BRI ของจีน ได้นำไปสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานที่สำคัญ เช่น ทางด่วนพนมเปญสีหนุวิล สนามบินใหม่ และโครงการคลองฟูนันเตโชโท หรือ FTC ซึ่ง FTC มีนัยยะทางทหารที่อาจอำนวยความสะดวกในการเข้าถึงช่องแคบมะละกาของกองทัพเรือปลดปล่อยประชาชนจีน ฐานทัพเรือเรียม ฐานทัพเรือเรียมที่จีนสร้างขึ้น เป็นจุดที่ก่อให้เกิดข้อถกเถียง โดยเจ้าหน้าที่สหรัฐอ้างว่า PLAN มีสิทธิ์เข้าถึงส่วนหนึ่งของฐานทัพแต่เพียงผู้เดียว ความช่วยเหลือทางการทหาร จีนให้การสนับสนุนทางการเงินและโครงสร้างพื้นฐาน รวมถึงความร่วมมือทางการทหารที่กว้างขวาง ผ่านการฝึกซ้อมร่วม Golden Dragon แนวทางของสหรัฐ นโยบายของสหรัฐต่อกัมพูชา มีลักษณะไม่มั่นคง ขัดแย้ง และไม่สอดคล้องกัน โดยแกว่งตัวไปมาระหว่างการมองกัมพูชาเป็นรัฐนอกรีตเผด็จการ และหุ้นส่วนที่จำเป็น มาตรการลงโทษ สหรัฐใช้มาตรการทางเศรษฐกิจ เช่น ภาษี และการยกเลิกโครงการสิทธิพิเศษทางการค้า หรือ GSP ซึ่งมักถูกมองว่าเป็นการลงโทษ และผลักดันให้กัมพูชาเข้าใกล้จีนมากขึ้น ความท้าทายในการมีส่วนร่วม ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐกัมพูชา มีภาระจากประวัติศาสตร์อันเจ็บปวด รวมถึงการทิ้งระเบิดในช่วงสงครามเวียดนาม
5. ลักษณะของการประท้วงและข้อเรียกร้องที่ยังไม่ชัดเจน แม้จะมีการประท้วงในกรุงพนมเปญ แต่ข้อมูลที่มีอยู่ไม่ได้ระบุข้อเรียกร้องที่ชัดเจน และเป็นเอกภาพจากกลุ่มผู้ประท้วงทั้งหมด ซึ่งอาจเกิดจากการจำกัดเสรีภาพ รัฐบาลกัมพูชายังคงจำกัดสิทธิเสรีภาพในการแสดงออก การรวมกลุ่ม และการชุมนุมอย่างสันติอย่างเข้มงวดทำให้การรวมตัวและแสดงข้อเรียกร้องอย่างเปิดเผยเป็นเรื่องยาก และเสี่ยงต่อการถูกปราบปราม การปราบปรามฝ่ายค้าน การจับกุมนักการเมืองฝ่ายค้านและนักเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่องทำให้เกิดความหวาดกลัว และขัดขวางการจัดตั้งขบวนการประท้วงที่มีโครงสร้างและข้อเรียกร้องที่ชัดเจน การควบคุมเรื่องเล่า รัฐบาลพยายามควบคุมข้อมูล และตอบโต้สิ่งที่เรียกว่า ข้อกล่าวหาที่ไม่มีมูล และการให้ข้อมูลบิดเบือน ซึ่งอาจทำให้ประชาชนได้รับข้อมูลที่ไม่ครบถ้วน และยากที่จะรวมตัวกันภายใต้เป้าหมายเดียวกัน การประท้วงที่รัฐบาลจัดฉากขึ้น มีรายงานการประท้วงขนาดใหญ่ที่รัฐบาลจัดฉากขึ้น เพื่อสนับสนุนนโยบายชายแดนกับไทย ซึ่งอาจทำให้ภาพรวมของการประท้วงในประเทศมีความคลุมเครือ และยากที่จะแยกแยะแรงจูงใจที่แท้จริง
บทสรุป อนาคตที่ยังคงไม่แน่นอน ความไม่สงบทางการเมืองในกัมพูชา เป็นภาพสะท้อนของความตึงเครียดที่ซ่อนอยู่ภายใต้พื้นผิวของระบอบการปกครองที่มั่นคง ปัญหาทางเศรษฐกิจที่ส่งผลกระทบต่อชีวิตประจำวันของประชาชน ควบคู่ไปกับการจำกัดเสรีภาพ และการปราบปรามผู้เห็นต่าง ได้สร้างแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นต่อรัฐบาล ในอนาคตอันใกล้ สถานการณ์ในกัมพูชามีแนวโน้มที่จะยังคงไม่แน่นอน การปราบปรามที่อาจรุนแรงขึ้น รัฐบาลอาจใช้มาตรการที่เข้มงวดขึ้น เพื่อควบคุมสถานการณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากการประท้วงขยายวงกว้างขึ้น หรือมีข้อเรียกร้องที่ชัดเจน และเป็นอันตรายต่ออำนาจของรัฐบาล การพึ่งพาจีนที่เพิ่มขึ้น การโดดเดี่ยวจากนานาชาติ เนื่องจากข้อกังวลด้านสิทธิมนุษยชน อาจผลักดันให้กัมพูชา พึ่งพาจีนมากขึ้น ในฐานะทางเลือกสุดท้าย ซึ่งอาจจำกัดความเป็นอิสระทางนโยบายของกัมพูชาในระยะยาว บทบาทของฮุน เซนที่ยังคงอยู่ อิทธิพลที่แข็งแกร่งอย่างต่อเนื่องของฮุน เซน และความเต็มใจของเขาที่จะใช้ความขัดแย้งภายนอก เพื่อประโยชน์ทางการเมืองภายในประเทศ อาจทำให้เกิดวงจรของความไม่มั่นคง และการเปลี่ยนแปลงนโยบายต่างประเทศที่คาดเดาไม่ได้ ความท้าทายทางเศรษฐกิจที่ยืดเยื้อ แม้จะมีความพยายามในการพัฒนา แต่ปัญหาทางเศรษฐกิจเช่นหนี้สาธารณะ และผลกระทบจากภาษี อาจยังคงเป็นความท้าทายที่สำคัญ ผลกระทบต่อภูมิภาค การจัดเรียงตัวของกัมพูชาจะส่งผลต่อดุลอำนาจระหว่างสหรัฐและจีน ในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และอาจทำให้ความแตกแยกภายในอาเซียนรุนแรงขึ้น การทำความเข้าใจสถานการณ์ในกัมพูชาจึงต้องมองให้ลึกไปกว่าแค่พาดหัวข่าว โดยคำนึงถึงประวัติศาสตร์อันยาวนานของการต่อสู้เพื่ออำนาจ การแสวงหาเสถียรภาพ และเสียงของประชาชนที่กำลังเรียกร้องการเปลี่ยนแปลง อนาคตของกัมพูชาจะเป็นอย่างไรนั้น ขึ้นอยู่กับว่าผู้นำจะสามารถจัดการกับความท้าทายภายในเหล่านี้ได้อย่างไร และจะนำพาสังคมไปสู่เส้นทางแห่งการสันติภาพ เสถียรภาพ และการพัฒนาที่ครอบคลุมได้อย่างไรในระยะยาว และต้องขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจาก rsisinternational.org researchgate.net และ eastasiaforum.org